เกิดอะไรขึ้นยอดวิวพุ่งจนน่าตกใจพี่น้องสำหรับเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ว่ากันว่าสำหรับเพลงเพลงนี้ยอดวิวพุ่งปี๊ดจริงๆพี่น้องจนน่าตกใจ เรียกได้ว่าทำเอา FC หลากหลายคนนี่พากันแบบว่าบ่ต้องลุ้นเลยพี่น้องนะเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นสำหรับเพลงเพลงนี้นี่ยอดวิวพุ่งแบบพุ่งปี๊ดจริงๆพี่น้องค่ะจนบ่ต้องลุ้นเลยว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงไหมนะติดอย่างแน่นอนสำหรับเพลงเพลงนี้ว่ากันว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะคะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับผลงานเพลงนี้นะพี่น้องเนาะว่ากันว่าสำหรับเพลงเพลงนี้นี่หลายๆคนว่าสมบูรณ์แบบบ่ว่าสิเป็นทางด้าน MV เองก็ดีนะคะหรือว่าสิเป็นทางด้านศิลปินที่ว่าร้องเองก็ดี ก็คือทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงหลายๆคนก็ว่านี่ล่ะสำหรับเพลงนี้ไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงไหมติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอนพี่น้อง แล้วก็สำหรับยอดวิวว่ากันว่าทะยานขึ้น 1 ล้านวิวอย่างรวดเร็วมากๆพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องเนาะว่ากันว่าสำหรับ FC หลากหลายคนนี่พากันดันพากันแชร์อย่างเต็มที่อีหลีตั้งแต่วินาทีแรกว่ากันว่าหลายๆคนนี่พากันดัน เพื่อกันไปเตรียมตัวพี่น้องพากันไป standby ตั้งแต่8โมงครึ่งพี่น้องนะคะเพื่อที่จะดันรอดันรอเชียร์สำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องสำหรับเพลงเพลงนี้นี่นะคะบ่ต้องลุ้นเลยว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงไหมติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอนตอนนี้ติดแฮชแท็ก3ในมาแรงแล้ว ถือว่ามาแรงมากๆนะคะภายใน 5 ชั่วโมงพี่น้อง ตอนนี้ใน 5 ชั่วโมงยอดวิวได้400,000กว่าวิวแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะไปดูว่าคนที่เขามาคอมเมนต์ FC เขามาคอมเมนต์ว่าจังไหนแน่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันหรือเปล่าพี่น้องเนาะนะคะป๊าดติโทพี่น้องสำหรับยอดเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวน 41,878 ท่านก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์นะคะว่าส่วนใหญ่แล้วคอมเมนต์ว่าอย่างไรบ้างพี่น้องนะคะนี่ผู้นี้ว่าช่วยกันดัน ช่วยกันแชร์หลายๆเด้อจ้าแฮชแท็กยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ฟังสลับกับเอิ้นฮักนางเอกหน่อย วันนี้โทรศัพท์ข่อยเปิดแค่2เพลงเท่านั้นพี่น้อง นักน้องร้องได้ดีมากๆสำหรับเพลงเพลงนี้ ฟังไม่เบื่อ หลายหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่ในบทเพลงนี้สำหรับผลงานเพลงนี้อุ๋งอิ๋งเหมาะสมมากๆพี่น้องที่ว่าน้องคือว่าเหมาะสมกับเพลงในลักษณะแบบนี้มากๆนะสำหรับเนื้อเสียงของอุ๋งอิ๋งนี่นะคะเหมาะสมกับเพลงแบบนี้ลักษณะแบบนี้มากๆนะคะหลายๆคนก็ว่าอยากสิให้บอสโจทำเพลงแบบนี้ออกมาหลายๆนะนั่นล่ะพี่น้องค่ะก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์อีกนะคะนี่ผู้นี้ก็ว่ามีเซอร์ไพรส์เสมอเลยอีหลา สวยขึ้นเป็นสาวขึ้นมาก เพลงนี้ทุกคนก็เล่นดีมากๆ ทั้งปันปัน พี่หมอนอิง ก็ดีตีบทแตกกระจุยเลยนะคะ ทรัพยากรในวงนี้และคุณภาพทั้งนั้นบอสเพิ่นน่ารัก ให้โอกาสลูกวงได้มาแสดงความสามารถยอดวิวนะคะ ให้คะแนน100 ล้านเลยพี่น้อง ความสามารถชอบภาพตอนที่น้องยืนร้อง และมีพระอาทิตย์ส่องมาด้วยนะพี่น้องเนาะนะคะ เรียกได้ว่าทำเอา FC หลายคนมักแฮงบรรยากาศ MV ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ งืดใจคนที่กำกับค่ะ งืดใจคนที่กำกับ MV เพลงนี้แฮงพี่น้องนะ เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดออกมาได้ดีขนาดนี้นะคะ นี่ผู้นี้ก็ว่า เพลงเพราะซึ้งกินใจ ลิโตนนางเอก MV หลายจ้า ยืนหนึ่งในใจให้พ่อๆแม่ FC ทั่วโลกเด้อจ้า ซอยกันแชร์ซอยกันดันเด้อพี่น้องค่ะ ปังๆอีหลาน้อยนะคะ โอ้ยเรียกได้ว่าคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันจริงๆพี่น้องนะคะนี่ผู้นี้ก็ว่ายืนหนึ่งในใจคืออีหลานะคะยืนสองคือพี่หมอน ยืนสามคืออีพอโจจ้าพะนะพี่น้องศึกนี้เยลวงนักนะคะแต่เราจะไม่ยอมแพ้เพลงอีหลา ซึ่งนะคะซึ้งคักพี่น้องดันนะดันซอยกันได้หลายนะคะ ลูกสาวร้องเพลงเร็วก็สนุกเพลงช้าก็ได้อารมณ์กินใจสุดๆค่ะ สวรรค์ส่งมาเพื่อเป็นศิลปินจริงๆ พี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าสำหรับหลายๆคนกับพากันนี่ล่ะ เข้าไปคอมเมนต์นะคะส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเพลงหลายๆคนก็ว่า อยากจะทำเพลงนี้ให้มันได้หลายๆล้านวิว เพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ ให้สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเพลงนะคะตอนแรกบอสโจว่า ถ้าเพลงนี้ติดแฮชแท็ก1มาแรงภายใน1ชั่วโมงนี้น้องอุ๋งอิ๋งรับไปเลย 50,000 บาทพี่น้อง แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จพี่น้องเนาะบ่ว่าเป็นบ่ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไรแต่ว่า เชื่อว่า FC หลายคนเพิ่นก็สิรู้สึกเสียดายดอกพี่น้องนะคะแต่ว่าบ่เป็นหยังนะคะถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดี ทุกคนดันพยายามดันซอยน้องอุ๋งอิ๋งอย่างเต็มที่อีหลีพี่น้องแอดมินได้เห็นถึงความสามารถของหลายๆคนแล้วก็พากันก็รู้สึกภูมิใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็สิภูมิใจก็สิดีใจคือกันพี่น้องค่ะที่ว่ามี FC ที่ว่าพร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะสนับสนุนน้องแบบนี้ทุกผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเรียกได้ว่ามี FC สนับสนุนคอยสนับสนุน support อุ๋งอิ๋งอย่างเต็มที่อีหลีพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาแฮงนะแล้วก็สำหรับเพลงเพลงนี้คือกันค่ะสำหรับ FC หลากหลายคนค่ะร่วมตัวนะร่วมตัวร่วมพ้นกัน รอดันตั้งแต่มื้อวานพี่น้องนะเตรียมดันรอดันนะสำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนมาแม่นน้องนะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ถือว่ายอดวิวพุ่งขนาดพุ่งคักพุ่งแน่พี่น้องได้400,000ได้400,000วิวแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะแล้วก็สำหรับทางFC หลากหลายคนค่ะว่ากันว่านี่นะโอ้ยคุณภาพอีหลีนะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านศิลปินที่ร้องก็คือทางด้านของอุ๋งอิ๋งหรือว่าสิเป็นทางด้าน MV เองก็ดีนะคะ ได้ทางด้านพระเอกที่ว่าเป็นแชมป์หมอลำไอดอลมาเป็นพระเอกเล่น MV นี้ กินใจแฮงนะคะแล้วก็สำหรับแชมป์ผู้นี้นี่เรียกได้ว่าได้ใจ FC อุ๋งอิ๋งไปเต็มๆพี่น้องเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะคะตอนแรกก็ได้ใจ FC ทั่วประเทศที่ว่าได้เป็นแชมป์อันดับหนึ่งนะของเป็นแชมป์อันดับหนึ่งคนแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็นี่ล่ะพ้องแต่ได้มาเล่นใน MV ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เรียกได้ว่าคุณอ๊อฟสุรพลนี่ได้ใจ FC น้องอุ๋งอิ๋งไปเต็มๆพี่น้องถือว่าเพิ่นทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ บ่ว่าสิเป็นสีหน้าหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะคะรวมๆแล้วในเพลงนี้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็หลายๆคนก็ว่ามาอย่างแน่นอนพี่น้องติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง แล้วก็ตอนนี้สำหรับเพลงของทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงก์ก็ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอยู่พี่น้อง หลายๆคนว่าจะดันเพลงอุ๋งอิ๋งให้มันติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครองคู่กับทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงก์สำหรับยอดวิวของทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงก์ตอนนี้อยู่ที่ 3 ล้านกว่าพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาเพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับผลงานเพลงของทางด้านคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะแล้วก็สำหรับทางด้านเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่หลายๆคนก็ว่าต้องดันให้มันได้แท้ๆล่ะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงนี่พี่น้องต้องได้แท้ๆล่ะในมื้อนี้พี่น้องนะแอดมินก็มองว่าได้อย่างแน่นอนพี่น้องนะคะแล้วก็พ้องแต่ได้ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแล้วรุ่นต่อไปก็สิเป็นรุ่นนะคะว่าจะได้กี่ล้านวิวหลายๆคนก็ว่าอย่างต่ำต้องให้มันได้3ล้านวิวพี่น้องแอดมินมองว่ามีโอกาสสูงมากๆที่ว่าจะ ได้ 3 ล้านวิวเพราะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ว่ากันว่ายอดวิวนี่1ชั่วโมงเพิ่มขึ้นมา 100,000 คัน10ชั่วโมงก็สิได้ล้านหนึ่งคัน20ชั่วโมงก็สิได้2ล้านพี่น้องมีโอกาสสูงมากๆที่ว่าจะได้3ล้านวิวภายใน1วันนะคะคันหา FC เพิ่นมีเพิ่นว่างคักแน่เด้พี่น้องคันเพิ่นดันเต็มที่อีหลีนี่ทุกคนว่างจริงๆนี่คือว่าได้แท้ๆล่ะพี่น้องค่ะ1วัน3ล้านวิวก็ต้องมารอเบิ่งนะคะแต่ว่า ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอนพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าจะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง ภายในนาทีที่เท่าไหร่พี่น้องเนาะนะนั่นล่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ